ทุกคนดูกันเป็นสักขีพยานว่าเนี่ยฮะ100,000 บาท
อันนี้เป็นของมูลที่นะไม่ใช่ส่วนตัวนะครับเป็นของมูลที่นะ
ใช่
ให้มูลที่ครับ แล้วต้องลงรับให้ยังไงนะครับ แล้วเดี๋ยวรอเซ็นก่อน
ขอบพระคุณนะครับไปเข้ามานะ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะอันนี้เป็นพี่ๆนักข่าวปทุมของเรา นี่ส่งข่าว โอเคเรียบร้อย ยากไหมพี่การยากไหม อันนี้มีใบอะไรเอาพี่การเอานี้ไปอีกรอบนึงไหมว่าเรียบร้อยแล้ว
ไปสิไป ปวดหัวมากเลย
พี่ไปอะไรอีกรอบนึงว่าโอเคแล้วจ่ายเคลียร์เรียบร้อยแล้วเดี๋ยว
ตอนเอาจริงนะ ผมอะไม่เคยมายืนประกบจ่ายเงินอย่างนี้หรอกนะครับก็ให้ตอนแรกก็ให้ทีมงานโอนจ่ายอะไรช่วยอะผมก็มายืนจริงเฮ้ยมันอาจจะมีขั้นตอนมันอาจจะยากหรือเปล่ามันอาจจะวุ่นวายอะไรหรือเปล่า ไม่ถึง10 นาที ไม่ถึง10 นาทีอ่ะแล้วเขาจ่ายตังค์ไปแล้วอ่ะ ผมมาโคตรงงเลยนะว่าที่ผ่านมาหลายๆวันเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ทางเนี้ยเนี่ยเขาจ่ายแล้ว100,000เป็นการมัดจำเลยนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายมันของตาทะลุจริงๆเมื่อกี้ทะลุ เมื่อกี้เกือบ170,000แล้วอะ เกือบ 170,000แล้ว
ล่าสุดนี้เท่าไหร่ยอด 170,000แล้ว
เกือบมันแสนคนหนึ่ง150,000คนหนึ่งหมื่นกว่ามั้ง
ก็เกือบ200,000แล้วล่ะว่างั้น
ก็เยอะอยู่อะ ก็ทะลุไปถึงไกลแล้วเห็นปะล่ะมันถึงน่าเป็นห่วงไหมว่ามันเนี่ยทุกวันทุกวันที่มันก้าวเดินต่อไปอะค่าใช้จ่ายมันสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถูกไหมครับมันน่าคนที่อยู่บนเตียงอ่ะเขากังวลใจนะ เนี่ยผมต้องขอบคุณจริงๆเลยขอบคุณมูลที่เลยครับขอบคุณมากๆเลยผมอันนี้เอาผมพูดภาษาชาวบ้านเนี่ยคนจริงพูดปุ๊บทำปั๊บมาปุ๊บเอาเลยนะครับเนี่ย10 นาทีจบเลยครับแล้วก็เอาเนี่ยออกตัวเป็นผู้รับไข้และเป็นผู้เจ้าของไข้ด้วยก็คือหลังจากนี้ทางถ้ามีค่าใช้จ่ายอะไรมูลที่มงคลจงกลทุกกระจ่าง เขาจ่ายให้ด้วยนะ
จนเสร็จสิ้นการรักษา
จนจบอะ ผมเมื่อกี้ผมก็ยังบอกเลยว่าผมเกรงใจมากเลยค่าใช้จ่ายมันสูงอะ จะจบไหวไหมอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเขาพร้อมอะผมว่าโหโคตรเกรงใจเลยครับจริงๆก็ขอบคุณมากๆที่เมตตา
ตอนนี้โรงพยาบาล
คุณตาคุณยาย
รับเงินไปแล้วหมดของต้องประกันทั้งสองที่ประมาณ200,000 กว่าบาท
ครับ
กองไว้ก่อนแล้ว
ครับ
เมื่อกี้100,000เลย
ครับ
ของเก่าประมาณแสนกว่าบาทรวม 200,000 กว่าบาทที่โรงพยาบาลแล้วไม่เป็นค่าใช้จ่ายตรงนี้
ผมมาโคตรงงเลยครับ ใช่ครับ
แต่มันเกินวันนี้แน่ๆอยู่แล้ว
ผมมันเกินกว่าแน่นอนแล้วครับเพราะดูดิ ทุก4 วันมันแสนกว่า4 วันแสนกว่าอย่างเงี้ยค่าใช้จ่ายอ่ะ ผมว่าเกรงใจนะผมยังมองอนาคตดีไม่ดีไปชนร้านด้วยนะผมเกรงใจมากเลยแล้วมูลที่เขาสู้จริงอ่ะเขาเอาจริงก็ถ้ายังไงแบบก็ยังผมไม่คิดในใจนะอาจจะรบกวนพี่หนิงมานิตาอีกคนนึง นะครับก็เกรงใจช่วยๆกันนะครับ ยอดมันเยอะช่วยๆกันครับช่วยๆกันผมก็ไม่อยากให้หนักที่ทางมูลที่เขาคนเดียวแต่ แต่มันดูทุกคนดู4 วันนะค่าใช้จ่ายมันทะลุแสนกว่าแล้วเรามาเล่นหนังแขกกันหรือว่ามาแล้วจ่ายไม่ได้อย่างนี้มั่งมาแล้วแบบมันโอ้ยคนที่อยู่ข้างบนน่ะมันเขาเครียดครับผมว่าอย่างเงี้ยเจอคนจริงอย่างเงี้ยจบเลยครับ
อยากจะไปบอกคุณตาคุณยายให้สบายใจครับตอนนี้ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้เลย
โหผมว่าเขา เป็นเขาขอบคุณท่วมหัวเลยนะถ้าคุณตาคุณยายเขาเป็นคนบ้านๆจริงๆอ่ะ นะผมก็ไม่รู้หรอกว่าปัญหามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะแต่วันเนี้ยมีคนมาจบปัญหาตรงนี้แล้วอ่ะผมอ่ะในฐานะที่ผมดูแลคุณตาคุณยายมานะตั้งแต่วันแรกผมก็ โหผมก็ดีใจอ่ะเมื่อกี้ผมอยู่หน้าเคาน์เตอร์ผมยังขอบคุณเขาเลยผมเกรงใจจริงผมเกรงใจมากๆเลย นะเขาทำจริงๆอ่ะนะครับ
ทางลูก
ลูก
ที่พอค่าใช้จ่ายได้แบ่งเบาไปละแต่ว่าการรักษาก็ยังไม่สิ้นสุดเนี่ยตอนนี้ทางครอบครัวรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึก กังวลแต่ตอนนี้ก็คือสบายใจที่ มีพี่มาช่วยครับมูลนิธิ
ความกังวลครอบครัวตอนนี้ถ้าจัดลำดับเนี่ยเรื่องอะไรบ้างแต่ละเรื่องที่ยังกังวลใจกัน
อะไรนะ เรื่องคุณพ่อครับกับคุณแม่ฮะ ก็กังวลครับ
ท่านกลัวเรื่องความปลอดภัยไหมคุยกันไหมในครอบครัวตอน
ความปลอดภัยณเวลานี้ก็มีพี่กันครับแล้วก็กระทรวงยุติธรรมเข้ามาดูแลก็สบายใจครับ
เอาเป็นว่าตอนนี้เราจะรู้จะไม่ช่วยหรือไม่ช่วยก็เรื่องเขาแล้วคู่กรณีเรามีคนช่วยเหลือแล้วไม่สนใจนี้แล้วใช่ไหม
ก็ ประมาณนั้นนะฮะ
เราพูดเลยพูดเลย
ผมพูดแทนแล้วกันก็คือตอนเนี้ยทางเขาอ่ะมีคนเข้ามาช่วยแล้วครับหลังจากนี้มันก็อยู่ที่ฝั่งคู่กรณีแล้วครับนะจะมาเยียวยาไม่เยียวยาก็สุดแล้วแต่เขาแล้วกันครับนะ ไม่ทางนี้ไม่ถือว่าไม่ได้คาดหวังแล้วล่ะเพราะว่ามีคนเข้ามาช่วยแล้วอ่ะ ความช่วยเนี่ยเขาเรื่องของชีวิตนะมันรอไม่ได้นะครับเขาต้องรักษาตลอด เนาะ
ต่อจากนี้อีกชีวิตจะอยู่ยังไง
ใช่เขาก็ต้องไปต่ออ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยขอบคุณทุกคนที่เป็นผู้ช่วยเหลือ ขอบคุณจากใจจริงๆครับไม่คิดเลยว่าจะมีพี่ๆที่เป็นมูลที่เนี่ยอย่างมงคลดงกลทุกกระจ่างนะผมขอพูดชื่อเลยนะเพราะว่าผมขอบคุณจริงๆนะขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือจริงๆนะมันจะได้จบปัญหาเรื่อง แบบหนังแขกสักทีอะมารอบที่3จ่ายไม่ได้มารอบที่4จ่ายไม่ได้ตัดปัญหาไปเลย นะเขามา10 นาทีจ่ายไปแล้วอะผมก็งงเหมือนกัน อะไรก็ไม่รู้
กันครับวันนี้คุยกับแล้วบอกว่าเนี่ยรับได้เลยเขาไม่ลดของกลางเลยเขาไปเลยครับแต่ขอให้ลูกชายไปรับ
อ๋อได้ ครับเดี๋ยวจัดให้เลยครับมันจะได้จบสักทีเพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีการพูดคุยเรื่องการซ่อมรถมาเลยถูกป่ะ
บ่าย
เขา
ไม่มี
บอกวันนี้ให้ลูกไปรับได้เลยแล้วก็
ครับ
จะให้ลูกไปรับ
ครับ
จบนะ
จบเลยครับมันจะได้ตัดปัญหา นะจะได้ไปต่อกันได้ทางครอบครัวไปต่อนะครับ
บ่ายสองใช่ไหมครับ
ใบสองครับเดี๋ยวใบสองไปที่สภ.ลำลูกกาครับ นะก็งี้ผมก็ฝากทุกคนแล้วกันนะครับเรื่องนี้เนี่ยนะ สิ่งที่ น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือในส่วนของคุณตาคุณยาย นะครับเขาเป็นตาสีตาสาเป็นคนแก่จริงๆลองนึกสภาพถ้าไม่มีพวกเราเข้ามาช่วยเขาจะเผชิญกับอะไรบ้าง นะครับวันนี้เนี่ยเราเข้ามาช่วยทุกคนเห็นไหมครับมีทั้งข่าวปลอมข่าวเท็จริ้วล้อ นะตัวของเขาเองไม่มีพลังอะไรเลย นะครับแต่พวกเราทุกคนครับที่เป็น FC หรือว่าเนี่ยเป็นมูลที่เป็นบุคคลใจดีทุกคนมาเป็นพลังให้กับคุณตาคุณยาย วันนี้ทำให้เขาสามารถสู้ต่อไปได้นะขอบคุณคนที่เป็นพลเมืองดีขอบคุณคนที่เสพข่าวอย่างมีสตินะครับนะแล้วก็ หลังจากนี้นะครับในส่วนของพระโรงพยาบาลมีคนช่วยเหลือแล้วนะครับแต่เราก็ยังมาเยี่ยมแหละหลังจากนี้ก็เดี๋ยวจะไปอัด ในส่วนของไอ้ที่มันเรื่องของไอ้888นะครับนะแต่888ก็ต้องให้ความเป็นธรรมนะอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับทางครอบครัวตรงนี้นะของฝั่งผู้ก่อเหตุนะครับนะก็ไอ้ส่วนก็บอกแล้วกันที่มันไปพูดไปอ้างตัวว่าเป็นลูกรักของเขาอะนะอ้างตัวเป็นลูกรักอะไรก็แล้วแต่แหละของอ้างเป็นลูกใครก็ไม่รู้นะก็ แล้วมีการพูดในรายการนะครับว่า อะไรนะบ่อนแถวนี้เนี่ย นะก็ผมขอเน้นอีกทีนะครับหากใครมีข้อมูล นะก็ส่งมาให้ผมนะครับเดี๋ยวเราไปตามกันต่อ นะครับ
ดราม่าคนจะหอบเงินมาอีกไหม
ฮะ
คนหอบเงินมาไหม
อะไรที่เป็นหมายถึงอะไรนะ
ดราม่าคนจะหอบเงินมาไหม
มีดราม่าคนหอบเงินมีอีกไหมโอ้ยผมปวดกระบาลแล้วครับ ผมเบื่อมากเลยเนี่ยของจริงไม่พูดเยอะเลยครับใน10 นาทีจบผมก็งงเหมือนกันไม่เห็นมันจะต้องหลายๆวันเลยโคตรงงไม่เป็นผมไม่รู้จริงๆนะว่ามันเป็นเพราะอะไรแล้วยืนยันเลยนะครับมันไม่ได้กีดกันอะไรเลยอ่ะ เมื่อกี้ทุกคนเดินไปเห็นไหม เคาน์เตอร์
ได้เลย
จ่ายได้ไหม โอ้โหโคตรงงเลยอะไรวะ นะ
โอเคครับ
ครับครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
เจอกันบ่ายสอง
ไปสองครับ นะชน หน่อยทางญาติมายูชูเลย อ๋อโอเค แบบนี้เป็นหมูทีป่ะเดี๋ยวดูนี่
มีแค่ชื่อคุณลุง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
5,000 ละ
มันติดอยู่นะเดี๋ยวถ่ายส่งได้ปะล่ะ
ได้ครับแล้วก็เซ็นเซอร์
ถ่ายส่งเอาถือข้างหลังแล้วกันนะไม่ต้อง แต่ถ่ายส่งเอาแต่เซ็นเซอร์ก่อน
100,000 บาทถ้วนนะ
จ้ะ โอเคเอาเป็นยืนถ่ายกับครอบครัวก็แล้วกันเรียบร้อย มาเดี๋ยวผมไปประกบฝั่งโน้นขออนุญาต
ไม่โชว์ไหนอยโชว์ไหน
มันมีข้อมูลส่วนตัว
ไม่ปิด
เอาถือข้างหลังแล้วกันถือข้างหลังนี้แล้วกันนะ
เอามือปิดได้ไหม
นิ้วปิดเหรอ อย่างงี้ อย่างงี้โอเค แล้วก็
ยอดเงินพอยอด
เอาเห็นยอดโอเค โอเคจ้ะ
โอเคแล้วจ้ะ
100,000
นะคะ ค่ะ
สู้ๆนะสู้ๆนะขอบคุณมาก
ค่ะ
ของจริงมาก สุดยอดเลยครับ เกรงใจมาก เมื่อกี้ทุกคนเห็นไหม4 วันแสนกว่า4 วันแสนกว่า4 วัน150,000 4 วัน5 วัน160,000โอ้โหค่าใช้จ่ายแม่งโคตรสูงฟังแล้วขนลุกอะ แล้วถามเขาแล้วนะว่ามูลนิธิไหวไหม คุณเขาบอกว่าทางคุณยายผมเรียกคุณยายอายุ99อะอยากช่วยสงสาร คุณยายเนี่ย เขามูลนิธิตัวแทนมูลนิธิเขาเล่าว่าคุณยายเนี่ยเคยช่วยตอนที่เหตุรถบัสที่เกิดเหตุ ไหม้อ่ะ คุณยายก็รวมเงินเข้าไปช่วย โอ้ยประเสริฐมากครับอายุ99แล้วขอบคุณคุณยายนะครับที่ทำมูลนิธิดีๆนี่ออกมานะครับขอบคุณมาก นะ แต่นามสกุลธูปกระจ่างเขาก็น่าจะไอ้นี่อยู่นะใช่ไหม ใช่ไหม ในพื้นที่คนเขาก็คงไอ้นี่อยู่แหละ ช่วยคนในพื้นที่จริงๆอ่ะขอบคุณที่มีมูลนิธิแบบนี้อยู่ในพื้นที่ ผมเอาจริงอ่ะผมไม่รู้เลยจนเขาก็ติดต่อมาขอบคุณจากใจเลยครับ ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆชื่นชม นะครับ นะวันนี้ก็ทำให้เห็น นะทำให้ทุกคนเห็นแล้วล่ะว่าจริงๆมันก็ได้มันจะได้ตัดปัญหา นะ ผมไม่รู้ไอ้เนี่ยมีคนพิมพ์ถามมันก็เมื่อวานเขาเอาตังค์มาให้100,000ไม่มีผมไม่มีใครได้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเงินอยู่ไหนไม่มี เงินที่บอกอะไรอะที่ออกข่าวอะ ไม่มีตาไม่เคยได้ยายไม่เคยได้โรงพยาบาลไม่เคยได้ผมไม่รู้ว่าอยู่ไหน ทุกคนเสพข่าวเรื่องนี้ต้องมีสตินะเว้ย นะเสพข่าวอย่างมีสตินะไม่ใช่นะ ใช่ไหม มีสตินะ ตอนนี้ทางคุณตาเขายังอยู่ ICU ครับก็เดี๋ยวเขาออกจาก ICU เดี๋ยวอาจจะดูว่าถ้าออกจาก ICU แล้วเนี่ยผมมาเกรงใจมูลที่เขาเนอะ ถ้าออกจาก ICU แล้วเนี่ยถ้าสมมตินะสมมติออกจาก ICU แล้วย้ายโรงพยาบาลได้หรือว่าอะไรที่มันเป็นการเซฟค่าใช้จ่ายได้ก็จะรบกวน อาจจะ พาครอบครัวเขาไปอยู่ที่อื่นแต่ให้เขาออกจากห้อง ICU ก่อนเพราะคุณตาตอนนี้ไม่ควรย้ายอันตราย นะครับ นะมันอันตราย นะ อันตรายเนี่ยยังอยู่ในห้อง ICU มันยังลำบากเพราะว่าตัวตาเองเนี่ยก็สายเต็มตัวเลยครับนะซี่โครงหัก6ซี่นะครับกระดูกหน้าอกร้าว นะครับเป็นหนักอยู่เป็นหนักอยู่ เนี่ย ระวังรถระวังรถ นะเป็นหนักอยู่ครับ ผมยังงง ตอนนี้มันมีปัญหากันเรื่อง อะไรเยียวยาไม่เยียวยาจริงๆมันไม่ควรมีปัญหาเรื่องนี้เลยเนาะมันไร้สาระมากเลยอ่ะเปิดมันก็ควรคนทำก็ต้องเยียวยาเปล่าวะแต่ มัน8 วันแล้วอะครับมันค่าใช้จ่ายเมื่อกี้เกือบ200,000แล้วครับมันแสน เกือบ170,000แล้วครับมันก็โหมันใจสั่นแล้วครับคนที่นอนอยู่ในห้องมันก็ใจสั่นแล้วครับ หลายรอบเกินครับมันก็หลายวันเกินใช้คำนี้ดีกว่า ใจสั่นแล้วครับ นะก็อย่างนั้นแหละ นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันเมื่อกี้เดินมาจ่ายได้กูงงเลย ตอนแรกคิดว่าแบบค่าใช้จ่ายจะเยอะเพราะผมไม่เคยพามาประกบจ่ายอย่างนี้ไง อะไรอ่ะไอ้เคสนึงไอ้ลูกรักของป้านะ อีกเคสหนึ่งที่เป็นลูกรักของป้าเนี่ยมันตอนนี้เนี่ยเรียบร้อยนะครับนะผมไปสธ.นะครับทาง ท่านผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์นะครับท่านเนี่ยนะแถลงข่าวเลยครับ นะดำเนินการฟันในส่วนของ โฆษณาเว็บพนันนะครับพอโดนโฆษณาเว็บพนันเนี่ยนะท่านก็ยกตัวอย่างอีกครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเห็นไหมว่ามีอินฟูคนหนึ่งนะครับว่าโดนเริ่มต้นจากฐานโฆษณาเว็บพนันครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาเนี่ย ก็ไล่ต่อไปเรื่อยๆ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 ขยายผลจนสามารถทลายได้ทั้งกระบวนการและยึดทรัพย์ได้เป็นมหาศาล นี่ครับ นี่ครับสุดยอดต้องชื่นชมท่านไตรรงค์ผิวพันธ์ท่านผู้บัญชาการไซเบอร์แต่นี่ยังไม่จบนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมจะไปอีกครับพรุ่งนี้เนี่ยตอนนี้มีคนส่งข้อมูลมาให้ผมในส่วนของ วันนั้นเนี่ยใครใส่เสื้อในการโปรโมทโฆษณาพนันบ้างส่งมาให้ผมหลายคนมากนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยนะจะเอาข้อมูลไปให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจครับนะเพราะไซเบอร์เขาทำงานเร็วอยู่แล้วเดี๋ยวไซเบอร์เนี่ยเขาไล่ทีละคนทีละคนเลยนะเอาเต็มเหนียวเลยครับนะวันนี้คนที่ทำให้เรื่องเนี่ยทำให้ไอ้พวกเพื่อนๆเดือดร้อนเนี่ย นะแยกกันนะเคสโรงพยาบาลตรงนี้กับตรงนู้นนะแยกกันนะครับไม่เกี่ยวกันแต่คนที่ทำให้ไอ้พวกเนี่ยอย่างเช่นบอกว่าเล่นบ่อนแถวนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ หรือว่าเพื่อนๆที่ใส่เสื้อเนี่ยต้องเดือดร้อนเนี่ย ก็เพราะไอ้ เนี่ยปลายแถวเนี่ยนะครับที่ปากดี นะครับ นะเขาเรียกว่าอะไรนะปลายแถวแต่มาทะลึ่งกับลาดบอสนะมันคนละเวทเลยนะครับนะอย่าทะลึ่ง แล้วถ้าอยู่เงียบๆเนี่ย ก็ไม่มีปัญหา นะเพราะว่าก็ไม่มีใครไปดูไปรู้ไปขุดไปอะไรหรอก แต่พอมีปัญหาปุ๊บเนี่ยรู้เลยครับ นะว่าอ๋อใครเป็นใครอะไรยังไงแล้วคนอื่นเนี่ยก็จะเดือดร้อนไปด้วย นะ เก่งนักนะครับเก่งนัก นะเอาให้เป็นบทเรียนนะครับเอาให้เข็ดเนี่ยพวกลูกกระจอกทั้งหลายเนี่ยที่ออกมาเวลาเนี้ย นะ เป็นอาชีพเล่นพนันโอ้โหไม่ไหวนะอาชีพเล่นพนัน นะครับอย่างนี้เยาวชนฟังแล้วเขาจะรู้สึกยังไงอะนะ ถูกไหมครับ ทุกคนลองนึกสภาพเดี๋ยวถ้าไม่เป็นผมลงมาช่วยในเคสนี้นะ จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ฮะจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง นะ เกิดอะไรขึ้นบ้าง นะครับ เดี๋ยวมาลองดู นะครับ นะไอ้พวกปากดีไอ้กีกี้ทั้งหลายเนี่ยแล้วก็ไอ้พวกคนอื่นๆเนี่ยผมให้ไล่ฟ้องเลยนะครับไอ้พวกที่แบบว่าออกมากระเซาะกระแซะนะเวลาถึงเวลาจริงๆเนี่ยจะมาไหว้สวยมาขอแบบไอ้นี่ไม่เอานะ ครับไม่เอานะ เพราะว่าผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยมันคือสิ่งที่ถูกต้องผมมาช่วยคุณตาคุณยาย ที่เขาไม่มีทางสู้ นะครับเขาไม่มีตังค์ไม่มีพลัง นะวันนี้ เห็นไหมค่ารักษาพยาบาล2รอบเนี่ย สุดท้ายนะครับก็ รอบแรกเป็นผมกับมูลนิธิแล้วก็พรบรอบหลังเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของทางพลเมืองดีและเป็นมูลนิธิเข้ามาช่วยเหลือแล้ว นะครับ นะ จัดไป โอ้ยผมทำด้วยใจจริงๆอ่ะทุกคนผมไม่ได้มาได้เงินได้ทองอะไรนะ ผมไม่ได้เงินได้ทองอะไรนะ ใช่ป่ะ ไม่ได้เงินได้ทองอะไร แต่มาช่วยด้วยใจจริงๆอ่ะ จริงๆแล้วผมถามว่าคนที่หมั่นไส้ผมคนที่ออกมาเล่นผมเนี่ยวันนี้คุณอยู่ฝั่งไหนอ่ะ ยายกับตาเขาอะลองคิดดิถ้าเขาไม่มีทางสู้จะอยู่ยังไงคนที่พูดออกมาช่วยเหรอ คนที่ออกมาโจมตีผมออกมาช่วยเหรอ นะ ใช่ไหม ใช่ไหม ขอบคุณทุกคนนะที่ออกมาปกป้องกันจอมพลังขอบคุณทุกคนนะครับที่มาเป็นกระบอกเสียงแทนผมขอบคุณทุกคนนะครับที่ support ผม พอเวลามันมีข่าวปลอมข่าวไม่จริงทุกคนก็พยายามที่จะไปแก้ไขให้ผม ทุกคนออกมาปกป้องผมในเวลาที่ผมออกมาปกป้องคนที่อ่อนแอผมขอบคุณทุกคนจากใจจริงขอบคุณพลเมืองดีขอบคุณมูลนิธิดีๆเอานี่เลยครับที่มงคลจงกลธูปกระจ่าง นะผมไม่รู้หรอกว่าจะการเมืองของใครจะอะไรยังไงผมไม่สนเลยเพราะว่าอันเนี้ยในใจผมนะเขา คือมูลนิธิของคุณยายอายุ 99 ที่เขาออกมาเห็นถึงความลำบากของคุณตาคุณยายที่นอนอยู่ในโรงพยาบาลแล้วสงสาร เขาออกตังค์ เขาไม่เคยพูดเรื่องการเมืองกับผมเลย แล้วเขาทำจริง นี่คือสิ่งที่ต้องขอบคุณเขาเว้ยใครจะมาบอกเขาการเมืองอะไรคุณแม่งใจร้ายเกินนะคุณลองนึกสภาพดิเขาออกมาช่วยตังค์เขาก็เสีย เขาไม่ได้โปรโมทโฆษณาอะไรด้วยแต่ ไปว่าเขาเป็นการเมืองเหรอโหไม่ไหวนะ อันนี้คือคนทำดีก็ให้เขาไปเถอะครับ ทำดีก็แค่ขอบคุณชื่นชมเขาไม่งั้นต่อไปใครจะกล้าออกมาทำความดีออกมาทำความดีแล้วก็ต้องถูกด่าออกมาทำความดีแล้วก็ต้องถูกครหาอย่างผมเนี่ยนะผมออกมาช่วยเขาผมไม่ได้เรียกเงินเรียกทองอะไรเลยไม่ได้มีอะไรเลยครับช่วยด้วยใจบริสุทธิ์ทุกเคสเลยที่ผมทำแต่วันนี้เอาผมต้องมาถูกด่าถูกว่า ไม่คุ้มเลยครับ นะแต่ถามว่า ผมจะทิ้งตาทิ้งยายได้ไหมไม่ได้ผมไม่ทิ้งครับผมไม่เคยทิ้งแล้วผมก็ไม่เคยคิดจะทิ้งไอ้ข่าวที่แม่งตั้งแต่แรกบอกว่าแม่งมีคนมาสั่งผมไม่ทิ้งไม่มีหรอกครับเลอะเทอะ เลอะเทอะจริงๆ นะ ผมถาม FC ที่ดูผมดีกว่า นะอ้าวใครเข้ามาหัวใจรายงานตัวไว้นะครับกดหัวใจรายงานตัวไว้ ผมถาม FC ผมหน่อยได้ไหม การที่มีกันจอมพลัง มีประโยชน์ หรือไม่มีประโยชน์ พิมพ์บอกผมหน่อย ฮะ ให้ทุกคนพิมพ์ได้เลยครับ ถูกไหม สู้กับ ผู้มีอิทธิพลสู้กับคนที่เขามีเงินมีทองร่ำรวยลองย้อนไปดูสมัยก่อนสิครับสมัยก่อน แต่ละคน สู้กับคนพวกนี้อย่างไร ใช่ไหมอันนี้ไม่ได้หมายถึงเคสนี้นะ ภาพรวม เคสที่ผมทำมาลองนึกสภาพดิครับเราสู้กับมีอิทธิพลมาอย่างไร ใช่ป่ะ มี กำลังที่จะไปสู้เขาไหม นะ มีใครกล้าที่ออกมาต่อสู้หรือเปล่าวันนี้ผมออกมาเป็นตัวแทนให้ทุกคน ผมสู้ให้เต็มที่ไม่เคยเรียกรับอะไรเลยสู้ด้วยใจแท้ๆบริสุทธิ์เลย ผมเชื่อว่าการที่มีผมมันดีกว่าการที่ไม่มีผมในสมัยก่อน ถูกไหมครับ ผมก็มีครอบครัวนะผมไม่ใช้ชีวิตอย่างแบบว่าไม่ต้องแบบ มาเสี่ยงมาอะไรอย่างนี้ได้เลยครับ แต่ เรามาถึงตรงนี้แล้วเนาะเราช่วยคนได้จริงๆแล้วอะก็อยากจะ ทำ เพราะมันคือความเป็นกันจอมพลังจริงๆเลยเว้ยผมดีใจมาก จริงๆที่สามารถทำได้นะครับ นะเอาโอเคทุกคนครับเดี๋ยวทุกคนกดติดตามไว้นะเดี๋ยวขออนุญาตไปกินข้าวแล้วเดี๋ยวบ่ายสองไปดำเนินการในส่วนของรถครับนะว่าจะทำอะไรยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวไปกันต่อบ่ายสองเจอกันเดี๋ยวบ่ายสองเจอกันทุกคนกดติดตามไว้ครับ นะบ่ายสองเจอกันกดติดตามไว้นะครับโอเค ถามไว้นะให้เวลากดติด